โอ้โห ต้องบอกว่าเมื่อวานนะคะ พิธีเปิดตัวซีเกมครั้งที่ 33 จัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการมาก
สังเกตนะครับว่าใครคือเจ้าของเรานี้
ตอนแรกก็เห็นมีดราม่าหน่อยนะ แต่เวลาเปิดตัวมาจริงโอ้โห
พอจะดูออกไหมครับ
แสงสีเสียง โอ้ my god นะคะ ต้องบอกว่างานนี้ได้บริษัท Index Creative Village มาจัดงานแสงสีเสียงให้
หนึ่งใน นักมวยไทยที่เผยแพร่มวยไทยไปทั่วโลกครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นงานระดับโลกเลยนะ เป็นงานระดับโลกเลย และยิ่งโดยเฉพาะตอนที่มีนางงามประเทศไทยนะคะ เป็นนางงามระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นแอนชิลี แอนโทเนีย โอปอ โอ้โห ออกมาถือป้าย แต่ละประเทศให้แต่ละประเทศที่เข้าแข่งขันซีเกม โอ้โห เธอ ดูเป็นการให้เกียรติแต่ละประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้มากๆ ที่สำคัญพี่เดซี่เห็นนะ ตอนที่บัวขาวออกมารำมวยไทยโชว์
ให้กำเนิด เพื่อให้ วิชามวยไทยแล้ว
โอ้โหเธอ มันแสดงถึง
ถ้าเป็นยุคสมัยใหม่ก็เหมือนเป็นการบำรุงร่างกายด้วย
วัฒนธรรมไทยได้อย่างดีเยี่ยมมากๆ และที่เซอร์ไพรส์สุดๆ คืออะไรรู้ป่ะ เปลี่ยนสนามให้เป็นมหาสมุทร โทมีการลอยตัว มีกระโดดน้ำ เลิศ ทัพนักแสดงซีรีส์วายมาโชว์ โอ้โห เรียกเสียงกรี๊ดกราดลั่นสนามเลยนะคะ และที่ต้องเซอร์ไพรส์สุดๆ แบมแบมออกมาโชว์อีก อย่างไรก็ตามนะคะ สามารถรับชมซีเกมครั้งที่ 33 ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะ สามารถรับชมได้ที่ช่อง PPTV NBT T Sport 7 หรือทางออนไลน์ของ True Vision Now นะ สามารถเลือกรับชมได้เลยจ้า สนุกสนานแน่